เป็นที่ของฝากครับที่ บ้านรักไทยครับส่วนมากจะเป็นชานะครับ กาแฟชาอาหารเช้านะครับ ครับยังมาครับ ตอนนี้ก็มาเที่ยวมี อะอย่างไข่พ่องครับ มีอย่างไข่พ่อง ร้านปกติมีอย่างไข่พ่องในร้าน อาหาร อ่า อ่าอันอันนี้เท่าไหร่ครับอันนี้ ถั่วลายถั่วลายเสือ ลำครับชา ชาชาชาอย่างครับ ครับกินบ่ได้ โอ้ข้างข้างหลังถ้านั่งเรือเนี่ยผมต้องคิดกี่บาท พอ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  อืมเขาผสมอย่างบ่ครับ ดอกมะลิดอกชา อืม ใส่น้ำน้ำธรรมดาใช่ไหมมาอย่างนอกมาคิดขึ้น เอาชงแบบนี้นี่ เดี๋ยวพอดก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวชิมชิมก่อน ลองชิมครับ อือหือ ดูว่าร้อนแต่ไม่ร้อนครับแต่ว่าชาร้อน โอ้โหลูกปากอันนี้ชาอะไรชื่อว่าชา โอ้ ลวกปากเลยครับโอเคครับขอบคุณมากครับซื้อมาหานะครับ เต็มครับ ราคาก็กันเองโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ <laughs> ลวกปาก อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับมีของฝาก ครับ เช้าครับ ของฝาก ดูของฝากแกไหมเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง สามสิบบาท ครับ ของฝากพวก ของหมักของดองนะครับ อันนี้ไวน์นะครับชิมไวน์ มีหมวก ไวน์ให้ชิมเลยนะครับ
เราก็ไปเรื่อย
โอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นศูนย์อาหาร ครับ ร้าน